สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำน้ำสตรอเบอรี่โซดาใส่ปีโป้นะคะ เริ่มแรกนะคะก็นำน้ำสตรอเบอรี่ไปใส่ในแก้วค่ะ ให้ได้ 50 ml หรือ 20 ออนซ์ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ นี่ค่ะ 50 ml ใส่ลงไปเลย หรือถ้าใครจะใส่เยอะกว่านั้นก็ตามใจเลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เกลือไป1ปลายช้อนค่ะ ตามด้วยมะนาวหั่นซีกนะคะ1ซีก บีบลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อม1กระบวยค่ะ หลังจากนี้เทน้ำโซดาลงไปนะคะ แล้วแต่จะเลือกนะคะ แนะนำนะคะ ให้เอาโซดาไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ โซดาก็จะมีความซ่าและอร่อยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ คนๆไปเรื่อยๆนะคะ คนจนมันฟูขึ้นนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยนะคะ อย่าคนแรงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้